สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD ตอนนี้อเมริกาเอายังไงดีอะคือคือว่ามันมันตั้งแต่ปี ยี่สิบยี่สิบ ขึ้นมานี่ไม่มีอะไรแบบดีขึ้นมาเลยอะมันมีอะไรแต่แย่ๆขึ้นมารวมถึงเรื่องไอ้โควิด สิบเก้า รวมจนถึงไอ้การประท้วงครั้งใหญ่ที่มีคนสีผิวถูกฆ่าตายมัน แล้วก็มีการประท้วงที่แบบเดือดทั่วอเมริกา มีการจลาจล มีการทำร้ายข้าวของถึงระดับแบบตำรวจไม่สามารถระงับเหตุการณ์ได้ต้องเรียกขอความช่วยเหลือจาก National Guard จากทหาร คือแบบนี่มันเดือนเดือน ห้า แล้วอะ January February March April May June นี่มันเดือนที่ หก แล้วครับ ของปีอะแต่ประเทศอเมริกา ยังอยู่แบบ question mark อะแบบไอ้เครื่องเครื่องคำถามอะว่าแล้วไงต่ออะประท้วงก็เริ่มดีขึ้น เริ่มเริ่มมีการจลาจลน้อยลง พวกคนที่เขามาประท้วงที่ออกเสียงก็ไม่ผิดนะฮะมันก็เป็นมาประท้วงเพื่อความถูกต้องอะฮะแล้วก็เป็นสิทธิของเขา ทุกอย่างก็เริ่มดูดีขึ้นโควิด สิบเก้า ก็เริ่มจะเบาๆลง ประท้วงก็เริ่มจะมีสันติขึ้น อาทิตย์ที่แล้วมันดันมีเหตุที่จุดชนวนขึ้นมาอีก ใช่จ๋ายังคือมันก็ไปได้ดีแล้วมันกำลังดูดีมาก แล้วก็มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นก็เวอร์เหมือนกันฮะ มันอะไรกันเนี่ยทำไมอะฮะมันผมไม่รู้ว่าทุกทุกคนรู้ข่าวนี้หรือเปล่านะฮะว่ามันมีชายผิวดำในเมือง Atlanta รัฐจอร์เจียก็ก็เป็นช่วงกลางคืนเขากำลังคงมากลับมาจากปาร์ตี้หรือที่ไหนสักแห่งฮะแล้วเขาก็บอกว่าเขาหิวข้าวนี่เขาพูดกับตัวเองนะฮะเขาก็บอกฉันหิวข้าว ฉันไปแวะซื้ออาหารที่ร้านอาหารเวนดี้ดีกว่า แล้วร้านอาหารเวนดี้มันมันเป็นสำหรับพวกที่ drive thru สำหรับขับผ่านเข้าไปแล้วก็สั่งอาหาร แล้วก็เขากำลังไปถึงตรงนั้น แล้วเขาก็ไปจอดจอดรอสั่งอาหาร แล้วเขาเผลอหลับไป เผลอหลับไปสักพักหนึ่งฮะแล้วก็ทางร้านทางร้านอาหารก็เห็นว่ารถคันนั้นจอดแบบไม่เคลื่อนที่ แล้วเขาก็ไม่รู้ทำยังไงเขาก็เรียกโทรเรียกตำรวจ สักพักหนึ่งตำรวจก็มาตำรวจก็มาปลุกนะฮะแบบเห็นในคลิปเลยเดี๋ยวเราจะดูกันนะฮะเขาก็เคาะประตูเคาะประตูเสร็จ
So about four one state
Yo. Yo. What's up, my man? Hey. What's going on, man? Hey. Hey, man, you're parked in the middle of the drive-through line here.
Twenty thirteen thirty.
Hey.
Copy forty-one no injury.
Sir.
two eighty-five westbound at Jonesboro.
What's up, man?
two eighty-five west
Hey, you're parked in the, in the drive-thru right now. Hey, sir.
Called in by a third party.
You all right?
Be a black Toyota Camry and an unknown.
Dude, you're, you're parked. You're, you're sitting in the drive-thru line here.
Can I roll up some?
What's up?
Pull up some.
Sir, you're parked in the drive-thru line.
Absolutely.
You're, you're, you're blocking traffic here. You were sleeping when I walked up here. What's up, man? You just have a long day or something? What's up?
Put your foot right here to the parking spot, man.
Without.
All right, yeah, you can't, you just, you're blocking people calling said you were blocking me, all right? You good? You don't need an ambulance or anything like that? Were you just tired?
thirteen thirteen
All right, man, just, just I'll move my car. Just pull up, just pull somewhere and take a nap.
Copy audible.
All right.
Uh, twenty-eight oh five Grand Avenue.
All right, don't run you over.
All right, you good?
twenty-eight oh five Grand.
<laughs> Yeah.
All right. Okay, you're just gonna,
Showing mass room motion to residence.
okay, what do you know? Oh.
Go ahead.
My man.
Yeah.
Man, it doesn't mean go back to sleep. You gotta move your car.
Uh, can you try to call back and let her know I'm in the back parking lot?
Say less.
You went back to sleep.
Huh?
You went back to sleep.
Yeah.
Okay, why don't you move your car into a parking spot, okay? Right now.
Say less, man. All right.
All right, don't go back to sleep. Just pull over there.
I got you.
Okay, all right, thank you.
Yeah.
thirteen oh five, go ahead. Copy.
<laughs> You're fucking wasted.
ก็คนนั้นเขาก็ออกมาแล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็ให้ไปจอดเพื่อเปิดทางให้คนสามารถเข้ามาร้านเวนดี้ซื้อของได้สักพักหนึ่งเขาก็มีการตรวจนะฮะตรวจตรวจทุกอย่างมีการแต่เราฟังคำพูดของของผู้ชายคนนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าเเราตามที่เราประสบการณ์มานะฮะเราแต่จ่าไม่ได้ไปกล่าวหาอะไรเขาแต่ว่าเราฟังฟังจากคำพูดแล้วก็เหมือนเขาจะพูดแบบเหมือนเมาเมานิดหน่อยนะฮะแต่จากที่ดูแล้วตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาฮะแล้วก็ ก็เกิดการมีการตรวจสอบทุกอย่างให้เดินให้เป่า
Keep asking.
What's your name, sir?
Brosnan.
Mister Rosman. Oh, okay.
Yes, sir.
I, I apologize.
All right. You're good, man. Just, just stay in the car with me.
So wh- where are you coming from to get something to eat, you said?
Over over on Jonesboro.
Jonesboro? Okay, so what, what are you doing here?
Something to eat.
So again, you just got something to eat again here?
<laughs> Yeah.
Okay, gotcha.
I was trying to see what she wanted, but like I said, she she wasn't answering, and like, babe, what what do you want to eat?
Yeah.
And she's like, I don't know.
Yeah. You guys, all right, hey, just why you hop in the car with me, all right? Just just relax in the car. What are you, uh, you just, you here for?
Well, they're brand new. I just bought them.
Can you walk in them without falling, stumbling, anything like that?
Um,
Staggering? You walk in them okay?
I just bought them.
Can you walk in them okay?
I mean,
You don't have to, to show me. I'm just asking,
<laughs>
are you comfortable walking in the shoes?
I mean, I, they are comfortable, but
I, I just like to do some field sobriety tests, and if you'd like, if you prefer, you can keep them on. If you're more comfortable with it, you can take them off.
I I hadn't been, like I said, I hadn't been operating this vehicle.
Yeah, you have. All right, so,
You know, so she she came here. I I got in the car. She parked. I have no problem. Like I said, I was just trying to get me something to eat
okay.
and go back to my hotel.
All right, well, we have a police officer that actually personally witnessed you operating the vehicle, so we know you're operating the vehicle. All right, but are you comfortable walking in the shoes?
Absolutely, sir.
All right, will you do some field sobriety tests for me so I can make sure you're safe to operate the vehicle?
Um, I mean, what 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 should I what should I do, sir?
Well, first, I just want to know you're comfortable walking in your shoes. You don't have to do all that. Just it's just yes or no.
<laughs>
Can you walk in the shoes without falling over?
Yes, sir.
Okay, very good.
Yes, sir.
All right, just turn, face me. Put your feet together with your hands down by your side. All right. Can you see the tip of my finger?
Yes, sir.
All right. I want you to focus on the tip of my finger and follow it with your eyes without moving your head. Do you understand?
Yes, sir.
All right. Don't move your head. Keep your head. Two,
Three.
three. I took three steps. You're gonna go all the way to nine. When you get to nine, leave your lead foot planted.
Okay.
Take a series of small steps to turn yourself around. Take nine more heel-to-toe steps.
Okay.
One, two, three,
Three.
all the way until nine. While you're doing that, look down at your feet, keep your hands by your side, count your steps out loud so that I can hear them, and don't stop walking until you complete the test.
Okay.
You understand?
Start with my
Uh, you're gonna start in that starting position with your right foot heel to toe in front of your left. All right? Do you have any questions about how to perform the test?
no, sir.
All right, if you understand all the instructions, go ahead and begin whenever you're ready.
One, two, three, four. Turn around.
Very good.
Nine. One,
Yes.
two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
All right. All right, just take a deep breath in. Put your mouth over the mouthpiece. Blow as hard as you can until I tell you to stop. Blow, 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 stop. Very good. All right.
I just had a, a few drinks. That's it.
How many?
One and a half. Like I said, I was into the second cup. I wasn't even.
แต่การเดินกับเป่านี่เราไม่รู้ผลว่าผลมันออกมายังไง แล้วอยู่ดีๆตำรวจก็บอกว่าโอเคฉันจะจับยูแล้วนะ ก็จะให้เอามือไขว้หลัง แล้วก็จะเอาไอ้กุญแจมือใส่แค่นั้นแหละฮะ ผู้ชายคนนั้นเขาก็สู้มาดูคลิปกับจ่าพร้อมๆกันเลยแล้วกันฮะ
Too much to drink to be driving. Put your hands behind your back for me. Here, put your hands behind your back. Hey, hey, stop fighting!
What?
Stop fighting! Stop fighting! Stop fighting!
You're gonna get tased!
Stop!
You're gonna get tased!
Stop!
Mister Ross.
You're gonna get tased!
Stop!
Come on, man.
Stop! You're gonna get tased!
Mister Ross.
Hey, hands off the fucking taser! Hands off the taser!
Stop fighting.
Stop fighting! Hands off the taser! Stop fighting! No, my fucking taser. Oh, oh. All right, sixty-three.
โอเคครับ พอมันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยไอสถานการณ์ที่แบบคลิปที่แบบว่าตำรวจใช้ปืนสีเหลืองอย่างที่เราเห็นในคลิป มันก็เป็นคล้ายๆเหมือนปืนไฟฟ้าที่แบบเป็น taser แล้วก็จะยิงเข้าไปเพื่อให้ไฟฟ้าช็อตเข้ากับตัวผู้ก่อเหตุ แต่เผอิญว่าคนนั้นเขามีการขัด ขัดขืนโดยการที่ไม่ยอมให้ใส่กุญแจมือเขาพยายามสู้ แล้วก็ตำรวจสองคนก็เอาไม่อยู่นะฮะอย่างที่เราเห็นกันแล้วก็มีการเหมือนเหมือนคล้ายๆว่ามีการต่อยกันนะฮะแต่ก็พอดูไม่ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยแล้วคนนี้เขาก็วิ่งหนีแต่แต่ช่วงที่วิ่งหนีเนี่ยเขาเอาปืนปืนไฟฟ้าจากตำรวจอีกคนหนึ่งไปจาก จากตำรวจหนึ่งอีกหนึ่งคนอ่าแล้วอีกตำรวจคนนั้นเขาก็วิ่งตามไปแล้วรู้สึกว่าวิ่งตามไปเนี่ยแล้วก็ไอคนคนสีผิวเขาวิ่งไปแล้วแล้วเขาก็หันกลับมาโดยการใช้ปืนสีเหลืองที่เขาได้ไปจากตำรวจยิงคืนสวนกับกับตำรวจที่กำลังวิ่งตามอยู่แล้วรู้สึกว่าตำรวจคนนั้นที่ถูกยิงเขาก็ล้มลงแล้วก็มีตำรวจอีกคนนึงมาแล้วก็ดึงปืนจริงแล้วก็ยิงแล้วก็ เกิดการเสียชีวิตของคนสีผิวคนนั้น ตรงนี้จ่าอยากจะให้คิดนะฮะจ่าจะคือแต่ละคนมันหลายความคิดหลายเหตุผลหลายต่างๆ ยังไงอยากให้ทุกคนลองคิดดูว่าเหตุการณ์แบบนั้นมันน่าเกิดขึ้นไหมเดี๋ยวจ่าจะพูดหลายๆ หลายๆเคสนะว่ามันมันมันจะจบยังไงได้บ้าง แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าจบมันจบมาแบบสูญเสียชีวิตคือคนก่อเหตุได้ถูกยิงตาย แต่เราจะมาลองหลายๆ คนที่จ่าไปอ่านและศึกษาดูว่าคอมเมนต์หรือว่าคนที่เขามาออกความคิดเห็นกันเนี่ยเขาออกไปหลายทางมากจ่าก็อยากจะลองดูว่าพี่ๆน้องๆที่กำลังดูชุดูคลิปของจ่าอยู่เนี่ยคิดไปทางไหนนะฮะทางที่หนึ่งคนก็มาออกเสียงว่าเฮ้ยตำรวจคิดมากไปหรือเปล่าก็แค่ดื่มเหล้าเมานิดหน่อย ก็ให้เขาจอดรถตรงนั้นแล้วให้ขึ้นรถกลับบ้าน อันนี้คนก็คิดได้นะฮะอันนี้อย่างที่จ่าบอกจ่าไม่ได้มาบอกว่าความผิดความคิดคนไหนผิดหรือถูกมันแล้วแต่คนจริงๆครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยแล้วจ่าก็เคยเห็นนะจากประสบการณ์ที่มีคนเล่ามาก็เคยเจอแบบว่าเฮ้ยเมาแล้วก็ตำรวจก็ยึดรถไว้ก็คือว่าให้จอดตรงนี้แล้วก็เอาไปส่งส่งบ้านเลย จริงๆฮะจ่าเคยเห็นมีไอ้เคสนี้มันจะเกิดขึ้นได้ไหมคงเกิดได้มั้งนะแต่ตำรวจแต่จ่าไม่ใช่ตำรวจแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ตัดสินใจในเหตุการณ์นั้นนะฮะนั่นคือหนึ่ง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 ลู่ทางนะฮะลู่ทางที่สองก็ก็ตำรวจก็จะมีคนบอกว่าอ้าวตอนช่วงที่เขาดึงปืนเนี่ยทั้งทั้งที่รู้ว่าคนก่อเหตุเอาปืนไปนะเป็นปืนที่ไม่สามารถยิงคนตายได้ มันไม่ใช่ลูกกระสุนใช่ไหมฮะมันเป็นปืนไฟฟ้า คนก็จะถามว่าอ้าวแล้วปืนมันไม่ได้ปืนที่แบบจะฆ่าคนได้อะแล้วไอ้ตำรวจอีกคนนึงทำไมมายิงสวนกลับแล้วแบบยิงแบบตายอะไรเงี้ยแต่ต้องจำไว้ถ้าตำรวจทุกคน train มาให้ train แบบ shoot to kill ก็คือว่าถ้ายิงนี่คือต้องยิงให้ตายฮะไม่มีการยิงยิงแขนยิงขา มันไม่มีแบบนั้นฮะ คือตำรวจอเมริกาคือถ้ายิงนี่คือยิงยิงเน้นเน้นจุดจุดตายเลยฮะ คือยิงยิงให้ตายนะฮะ แล้วแล้วคนเขาก็ถามว่าอ้าวถ้าเขาคนที่ก่อเหตุเขาดึงปืนสีเหลืองไปซึ่งซึ่งเป็นปืนไฟฟ้า แล้วทำไมตำรวจอีกนายถึงยิงปืนสวนกลับอ่าไอ option นี้หรือว่าไอไอไอการตัดสินใจครั้งนี้มันก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือว่าหนึ่งหนึ่งอย่างก็คือว่าเออได้ปืนไปอ่ะวิ่งหนีไปเดี๋ยวไหนๆก็ตามบ้านได้อยู่แล้วเพราะทั้งมีทั้งใบขับขี่จะวิ่งหนีไปไหนเดี๋ยวก็ตามบ้านได้อยู่ดี อันนั้นมันก็ถูกอีกนะฮะแต่จ่าก็ไม่รู้ว่าที่จ่าพูดถูกเนี่ยมันคือถูกตรงข้อปฏิบัติของการเป็นตำรวจของเขาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ถ้า แต่ถ้ามานั่งนึกภาพเหมือนที่คนออกออกความคิดเห็นก็บอกก็ปล่อยเขาวิ่งไปดิจะวิ่งตามทำไมอ่ะเดี๋ยวยังไงมันก็วิ่งกลับบ้านแล้วก็ไปคุยกันที่บ้านประเคลียร์กันที่บ้านอ่ะบวกคดีเพิ่มไปอีก นั่นก็คืออีกหนึ่งการตัดสินใจใช่ไหมแต่ไอการไอการที่ที่ตำรวจเลือกที่ยิงปืนนะฮะจ่าก็พยายามลึกแล้วก็พยายามทำความเข้าใจจากถามคนอื่นๆ ว่าอ้าวแล้วทำไมตำรวจคนนั้นเขาถึงยิงปืนจริงนะฮะและนี่เหตุผลที่จ่าได้ยินมา แล้วก็นี่อย่างที่บอกจ่าไม่ได้มาพูดว่าใครผิดใครถูกในนี้นะฮะก็สุดท้ายมาเราก็พูดตามเนื้อผ้าก็มีขบวนการของอ่า ของศาลที่จะต้องตัดสินเองฮะจ่าไม่ใช่จ่าแค่อยากจะมาให้ทุกคนทุกคนลองคิดดูฮะก็เหตุผลที่เขาบอกว่าตำรวจคนนั้นยิงยิงคนสีผิวนะฮะก็คือว่าเขาบอกว่าตามทฤษฎีหลักการที่เขาถูกสอนมาเนี่ยก็คือว่าถ้าตำรวจคนนั้นมันมีตำรวจสองคนนะฮะตำรวจคนแรกที่วิ่งตามไปเนี่ยเขามีปืนไฟฟ้าเหมือนกันแล้วผู้ก่อเหตุก็มีปืนไฟฟ้าแล้วผู้ก่อเหตุยิงสวนกับปืนไฟฟ้าสวนกับถูกตำรวจที่กำลังวิ่งไล่อยู่นะครับอ่าแล้วตำรวจคนนั้นก็ล้มลงไปล้มลงไปนะฮะตำรวจคนแรกที่ถูกโดนดึงปืนไฟฟ้าไปเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เขานะฮะแต่คนที่จ่าฟังมาเขาบอกว่าอ่าตำรวจคนแรกที่วิ่งตามไปอ่ะแล้วล้มไปแล้วเนี่ยไอคนที่มีปืนไฟฟ้ามีการมีการแสดงออกที่ไม่ยอมเคารพกฎหมายและเขาประเมินผลไว้ว่าคนนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะกลับมาเอาปืนจริงจากตำรวจแล้วก็สามารถใช้ปืนตัวนั้นยิงสู้ต่อกับตำรวจได้เพราะฉะนั้นหลักการเหตุผล ที่จ่าได้ยินมาเขาก็บอกว่าตำรวจคนนั้นก็ต้องยิงสกัดก่อนเพื่อไม่ให้เพราะว่าถ้าเขามีจุดประสงค์ที่จะยิงปืนสวนกับตำรวจแล้วมันจะแล้วเขาจะแล้วคนคนนั้นทำไมจะไม่กล้าที่จะมาเอาปืนตำรวจถ้าเขามีโอกาสแล้วเขายิงสวนกับเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นอย่างนั้นมันก็สูงและนั่นก็เป็นเหตุผลที่จ่าได้เรียนรู้มาว่าทำไมตำรวจคนที่สองที่โดน ดึงปืนไฟฟ้าออกไปคนแรกเนี่ยว่าเหตุผลอะไรเขาถึงตัดสินใจยิง คนผู้ก่อเหตุคนนั้นครับผม นั่นก็คือเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากที่โควิด สิบเก้า มีการประท้วง มิสเตอร์ฟอยแล้วก็มาเจอเหตุการณ์ตรงนี้รู้สึกว่าอเมริกาก็คงจะหนักเหมือนกันนะฮะเพราะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อคิดว่ามันคงมีการปลุกระดมไฟขึ้นมาอีกเยอะครั้งนี้เหตุผลนะฮะก็ตำรวจที่ยิงก็เป็นคนสีผิวขาวส่วนคนที่เสียชีวิตก็เป็นคนผิวสีดำ อ่าอ่ามันมันเป็นช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ที่อย่างหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันมันไม่ควรจะเกิดด้วยซ้ำอ่าคนนั้นอาจจะไม่ควรที่จะแหกกฎหรือว่าถ้าตำรวจจับได้ก็น่าจะให้เขากลับบ้านไปเองหรือว่าให้สั่ง Uber ให้เขากลับบ้านหรือว่าไม่ควรที่จะยิงเขาด้วยซ้ำโดยการปล่อยให้เขาวิ่งกลับบ้านไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปตามเขาที่บ้านเองเพราะเรามีใบขับขี่มีอะไรทุกอย่างแล้วหรือว่าสิ่งที่ตำรวจทำมันถูกต้องแล้วมันมันมันเป็นช่วงเวลาที่ที่เกิดที่มันแย่มากฮะแล้วก็ หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก็ผบของผบตำรวจของเมือง Atlanta ก็ลาออกนะฮะเพราะว่าเขาไล่สองคนนี้ออกไปเลยทั้งๆที่ยังไม่มีการตรวจหรือว่า investigate ว่ามันต้นสาวราวเรื่องมาเป็นยังไงแต่ก็จ๋าไม่รู้ว่าเหตุผลผบที่ผบลาออกเนี่ยเพราะว่าโกรธที่รัฐบาลของรัฐจอร์เจียไม่สนับสนุนตำรวจแล้วก็ดันมาว่าตำรวจเป็นผู้กระทำไม่ดีอันนี้จ๋าไม่รู้นะฮะนี่แต่ว่าจ๋าเอามาพูดมาให้ทุกคนลองคิดดูฮะว่ายังไงฮะนี่ก็คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้และจ๋าเชื่อว่ามันก็จะไปปลุกระดมกับการประท้วงที่มีอยู่แล้วแล้วก็อาจจะทำให้ยกระดับขึ้นได้จ๋าขอภาวนาให้อเมริกาผ่านพ้นไปเพราะว่าการประท้วง สองสาม อาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้ผลโควิด สิบเก้า แพร่กระจายเพิ่มขึ้นไปอีกมันเป็นอะไรที่แบบคาราคาซังไม่หมดไม่หยุดไม่แล้วมันเจอไอเหตุการณ์นี้อีกนะฮะ ทุกคนคิดว่ายังไงกับเหตุการณ์นี้ฮะ อย่าลืมยังไงคอมเมนต์ข้างล่างนะฮะว่าคิดผิดหรือถูกว่าตำรวจไล่ออกถูกไหม หรือว่าสมควรแล้วที่ตำรวจถูกไล่ออก สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นถูกต้องมากน้อยแค่ไหน หรือว่าพี่น้องคิดเห็นยังไงต่างออกจากที่สิ่งที่เกิดขึ้นไหม ก็คอมเมนต์ข้างล่างฮะจ่าอยากเรียนรู้อยากทำความเข้าใจไปด้วยกัน แต่สุดท้ายมานี้เราคงหวังได้อย่างเดียวว่าอเมริกาต้องผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ได้ครับ หวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวยังไง มีคลิปอะไรหรือมีข่าวอะไร เดี๋ยวยังไงจ่าจะมาทำวิเคราะห์ข่าว แล้วก็วิเคราะห์เหตุที่เกิดขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจและทำความรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอเมริกา ยังไงวันนี้จ่าขอกราบลาทุกๆท่านที่เข้ามาชม ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ